สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะ F D R O F นะครับจะมาจัดอันดับปืนรอง meta นะครับเพราะว่าณตอนที่ผมทำปืน meta ไปในซีซั่นนี้นะที่เพิ่งผ่านไปประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะครับต้องบอกว่าซีซั่นนี้พอผมมาคิดคิดดูดีๆแบบมานั่งจับปืนนู้นปืนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยปืนมันเล่นเยอะได้แบบเยอะมากๆเลยนะครับในซีซั่นนี้แบบเป็น meta ของปืนสามนัดก็จริงสองนัดก็จริงแต่มีปืนที่เล่นได้เนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าซีซั่นอื่นๆนะครับในครั้งนี้ก็เลยจะมาพูดถึงห้าอันดับปืนรอง meta บางปืนเนี่ยสามารถเทียบเคียงกับปืน meta เลยก็ว่าได้นะครับในห้าอันดับนี้เนาะแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าห้าปืนนี้จะกากกว่าห้าปืน meta นะครับแล้วแต่คนเล่นด้วยนะครับว่าถนัดแบบไหนถ้าคุณไม่ถนัดแบบ ยู เอส เอส ไนน์ ถนัดแบบปืนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยปืนพวกนี้อาจจะนำก็ได้เออโอเคเอาเป็นว่าพูดไปก็ไม่รู้เรื่องหรอกเราเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าห้าปืนรอง meta นี้จะมีปืนอะไรบ้างเหมือนเดิมฮะไม่รวม snipe กับลูกซองไปรับชมกันเลยฮะก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Termgame เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าปืนห้าอันดับนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นห้าอันดับ meta หรือห้าอันดับรอง meta ที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับจากประสบการณ์ในการเล่นเนาะคือไม่ได้มีการยืนยันจาก Official ยังไงนะครับเนาะเอาเป็นว่าถ้าไม่ถูกใจใครยังไงนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยเพราะว่าปืนพวกนี้เนี่ยมันสามารถอ่าขึ้นเป็น meta เลยก็ว่าได้ถ้าใครถนัดนะมันต้องอยู่ที่ความถนัดด้วยมันมันมันนั่นแหละเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะดูเพื่อความบันเทิงนะครับโอเคปืนอันดับที่ห้านะครับนั่นก็คือในเรื่องของ เอฟ อาร์ วัน นั่นเอง เอฟ อาร์ วัน นะครับเป็นปืนที่ไม่ต้องพูดถึงเลยมันจี๊ดนะครับคือมันพิ้วมันคืออารมณ์เหมือนนินจาเลยพิ้วๆเลยนะครับขึ้น scope เร็วทุกอย่างเร็วหมดเลยนะครับเคลื่อนที่เห็นปะเร็วนะครับแล้วสังหารศัตรูแป๊บเดียวเห็นปะปึ้มสบายครับมันสู้ได้ทุกปืนจริงๆนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปฮะมันขึ้นอยู่กับคนเล่นเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ เอฟ อาร์ วัน เนี่ยมันสามารถสู้ ยู เอส ไนน์ ก็ได้ถ้าคุณเล่นเก่งจริงมันแพ้ ยู เอส ไนน์ ก็ได้ถ้าคุณเล่นกากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งปืนนี้มันมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูงมันจะไม่เหมือนปืนอื่นๆที่อาจจะช้าบ้างอาจจะเบาบ้างหรืออาจจะความแม่นยำน้อยบ้างแต่อันนี้คือมันครบประสิทธิภาพเลยแค่ที่ว่ามันอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับเนี่ยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงในระยะไกลๆอะเนาะมันอาจจะไม่ได้แรงขนาดถึงสู้ปืน meta ได้เห็นไหมมันอาจจะต้องใช้ก็อุ๊ยกระตุก อาจจะต้องใช้กระสุนเยอะนิดนึงในการสังหารเห็นปะและอีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็คือ แรงดีดนี่ผมไม่ได้คุมนะ มันมีแรงดีดที่ค่อนข้างสูงและในชุดแรกๆนะครับมันจะสเปะสปะนิดนึงคอยดูนะ ไหนเห็นปะมันจะแบบปรื๊ดเลื้อยๆอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันไม่ได้ขึ้นตรงทีเดียวนะครับมันจะแบบเลื้อยๆข้างๆนิดหน่อยมันเลยทำให้คุมค่อนข้างยากนะครับในแบบว่าพวกมือใหม่อะไรอย่างงี้นะครับหรือคนที่ยังไม่ถนัดอะไรอย่างงี้นะฮะแต่ถามว่าถ้าคุมปืนได้แล้วมันดีไหมมันดีมากครับ เรื่องของอัตราการลั่นเรื่องของ damage ในระยะกลางๆเงี้ยปืนนี้เป็นปืนที่เหมาะกับการเล่นระยะประชิดนะครับไม่ค่อยเหมาะไกลๆเท่าไหร่อย่างที่บอกฮะคุมยากแล้วก็ damage เบาแต่ถ้าเป็นระยะประชิดนะผมบอกได้เลยว่าชนะสบายครับแทบจะทุกปืนเลยก็ได้ซ้ำนะครับถ้าคุณแบบพลิ้วจริงๆนะอย่างเงี้ยปั๊ม ปั๊มเห็นปะเวลาในการฆ่ามันแทบไม่ต่างจาก ยู เอส เอส ไนน์ เลยนะครับโอเคเราไปต่อกันที่อันดับที่สี่กันเลยดีกว่านะครับอันดับที่สี่นะฮะ คิว คิว ไนน์ แต่ คิว คิว ไนน์ เนี่ยต้องแต่งเหมือนผมนะฮะถึงจะดีถ้าแต่งแบบอื่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเฉยๆว่ะแต่ถ้าแต่งแบบผมนี่นะฮะอ่าเดี๋ยวผมผมน่าจะขึ้นของแต่งให้ดูแหละเนาะโอเคที่แต่งแบบผมนะครับดูหนึ่งเออสอง สาม ดูเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม คิว คิว ไนน์ ครับสามนัดฮะนี่ เห็นไหมฮะ ดูฮะ ดูฮะ ถ้าระยะประชิดนะครับเล่นแบบพลิ้วๆเลยเนี่ยเพราะว่าปืนเนี้ยความคล่องตัวเขาสูงมากอยู่แล้วดูแล้วดูเคลื่อนที่ขณะเล็ง นะฮะดูฮะเดินโคตรไวเนี่ยเวลาโยกเนี่ยยิงเงี้ยแล้วโยกเงี้ย โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยครับแล้วถามว่าระยะไกลยิงได้ไหม ดูฮะนี่ก็ไม่ได้ไกลมากนะเนี่ยประมาณเนี้ย แรงมากครับดู อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอ่าเห็นไหม คือมัน มันสุดจี๋อะนะฮะมันสุดจี๋เลยอะอ่ะ อ่ะแต่ทำไมปืนนี้ถึงไม่ได้ติด meta สำหรับผมนะคือหนึ่งฮะมัน สำหรับผมมัน <laughs> ดูกระสุนดิกระสุนน้อยฮะสามสิบนัดแถมหมดไวด้วยแล้วก็ ความแม่นยำฮะดู กระสุนไม่ค่อยตรง นะฮะสเปะสปะระยะไกลออกมาหน่อยเนี่ยยิงโดนยากแล้วเห็นไหมเนี่ยระยะไกลออกมาหน่อยเนี่ย นี่ขนาดศัตรูยืนนิ่งๆนะยังตายยากเลยนะมันจะเหมาะกับแค่ระยะใกล้พูดง่ายเนี่ย เนี่ย มันจะพลิ้วและดีมากแค่ในระยะใกล้แต่ถ้าเจอด่านอย่าง Terminal เจอด่านแบบพวกอะไรพวกนั้นแบบ Crossfire ไกลๆอะไรเงี้ยเอาเล่นไม่ได้แน่นอนครับเนี่ยมันต้องเป็นระยะประชิดอย่างเงี้ยเล่นได้ก็จริงครับแต่คุณต้องเข้าประชิดศัตรูให้เป็นเนี่ยมันเนี่ยเห็นปะ โอ้โหสามนัดฮะประมาณนี้เล่นได้แค่ระยะเดียว นะเออแต่มันก็ผมรู้สึกว่าถ้าระยะใกล้มันเจอกับ เอฟ อาร์ มันชนะ เอฟ อาร์ นะเออถ้าระยะใกล้นะครับถ้าระยะไกลเนี่ยผมให้ เอฟ อาร์ ว่ะ <laughs> ต่อมาอันดับที่สามนะฮะนั่นก็คือ เอ็ม จี สี่สิบสอง ต้องบอกว่าสามอันดับที่เหลือเนี่ยสาม สอง หนึ่งนะครับที่เหลือเนี่ย ขึ้นเป็น meta ก็ได้เลยนะครับผมไม่ติดเลยนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าอาจจะมีบางอย่างที่สู้กับปืน meta ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะอย่างปืนนี้นะครับ เอ็ม จี ดู โอ้โหดู ใกล้กลางไกลได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายแคมป์สายบุกนะครับ เล่นได้หมดเลย แต่ข้อเสียของเขาคืออะไรดูฮะ อ่า <laughs> เปลี่ยนกระสุนหนึ่งชาติครับ นี่ โอ้โห แล้วแป๊บเดียวกระสุนหมดแล้วครับเนี่ย เนี่ย ยิงกาดแป๊บเดียวเนี่ย นี่ถือว่าไม่เยอะนะ มันไม่เยอะเลยนะครับ ร้อยกว่านัด แต่ความเร็วในการลั่นขนาดนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แรงดีดค่อนข้างสูงครับดู เห็นไหม แรงดีดค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยไม่ได้แม่นมากด้วยในระยะไกลๆนะครับ คือต้องบอกว่า อ้าวพี่ มันดีดขนาดนั้นทำไมพี่ไม่เปลี่ยนของแต่งล่ะ แล้วถ้ามัน อ่า ไม่แม่นอ่ะ พี่ไม่ใส่ของแต่งให้มันแม่นเหรอครับ ผมต้องบอกเลยนะว่าถ้าไปใส่แนวนั้น โยกแทบไม่ออกเลยครับ ปืนนี้นะฮะ ที่ผมไม่ให้มันติด meta ด้วยเรื่องของความช้าด้วย เดินนะครับ เอส เอ็ม จี เอ้ย แอล เอ็ม จี ขออภัยครับ แอล เอ็ม จี นะฮะ มันเดินช้าอยู่แล้วนะครับ มันเดินช้าอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหม มันเดินช้าอยู่แล้วทุกอย่างช้ากว่าจะควักกว่าจะอะไรนะครับ มัน movement มันไม่เท่ากับพวก เอส เอ็ม จี จะถามว่าเล่นได้ไหมในระยะใกล้ ผมเล่นให้ดูแล้วนะครับ ในคลิปของเมื่อวานนี้นะครับ ที่ผมเล่น เอ็ม จี สี่สิบสอง ตัวนี้นะครับ ในโหมด Hard Point ด่าน อ่า นุกทาวด้วยซ้ำ แล้วผมวิ่งแบบวิ่งยิงอย่างนี้เลยนะครับ ถามว่าทำได้ไหมมันทำได้ แต่ถามว่ามันดีขนาดนั้นไหม ผมมองว่าไม่นะครับ เพราะว่าปืนเนี่ย ถ้าพูดถึงเนี่ย มันยังช้าอยู่ไปหน่อยนะครับ อืม อืม ไวแค่การลั่นนะครับ เนี่ย กว่าจะเปลี่ยนกระสุนเนี่ย โอ้ยวิ่ง อ่ะ อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งยิงผมนะครับ อ่ะ กว่าจะเปลี่ยนกระสุนเสร็จแป๊บเดียวนะ ตายห่าแล้ว <laughs> นะฮะ เออ มันช้านะ แต่มันดี ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ เอ็ม จี สี่สิบสอง นั่นเองนะครับ โอเค อันดับที่สองกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่สองนะฮะ นั่นก็คือในส่วนของ แอล เค ยี่สิบสี่ ปืนนี้นี่เล่นไปแล้วนะครับ ไปดูในช่องได้เลยนะฮะ อื้อหือ เล่นบ่อยมากนะครับ ปืนนี้ แต่ว่าล่าสุดนี่เพิ่งเล่นไปเร็วๆนี้เองสำหรับ skin ใหม่เนาะ skin ที่เขาแจกฟรีนะครับ ซึ่งปืนนี้นะฮะ เป็นพวกสาวกปืนแรงนะครับ กี่นัดดู หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือแค่เจ็ดเหลือไว้ทำไมวะเนี่ย อ่า สามนัด บางช็อตสามนัดนะ ถ้ายิงอก อ่า อะไรเงี้ย แต่ว่าเนี่ย ประมาณเนี้ย เออ ปืนนี้ครับ ข้อดีของเขาเลย นิ่ง กระสุนตรง เห็นไหม นิ่ง กระสุนตรงนะครับ ทุกอย่างไว ปึ๊บ เนี่ย ไวหมดเลยนะครับ โยกก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้น เคลื่อนที่ก็โอเค ขึ้น scope ก็โอเค คือมันเป็นปืนแรงที่ไม่ได้ช้า มันไม่เหมือนโอเดนครับ โอเดนเนี่ยมันเป็นปืนแรงก็จริง แต่มันช้า หรือว่าจะเป็น อี เอ็ม ทู ก็จริงนะครับ มันแรงก็จริง แต่มันช้า แต่ปืนเนี้ยแรงเร็ว กระสุนเยอะนะครับ ลั่นก็ไม่ได้ช้าด้วยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นปะคือมันดีหมดครับเปลี่ยนกระสุนก็ไว แถมมันนิ่งด้วยมันคือปืนที่เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆครับปืนเนี้ยเล่นง่ายนะครับ อืม เล่นง่ายกว่า ยู เอ เอส ไนน์ แล้วกันสำหรับใครที่เล่น ยู เอ เอส ไนน์ ไม่ได้นะผมแนะนำให้เล่นเป็นตัวพวกเนี้ย แทนสบายครับถ้าคุณยิงโดนอะ ยู เอส ไนน์ มันก็เท่านั้นแหละ นะครับบางทีก็อย่าไปโทษปืนว่าปืนมันโกงอะไรเงี้ยคนเล่นเขาอาจจะเก่งเกินก็ได้นะ เพราะผมเห็นคนเล่น ยู เอ เอส ไนน์ กากๆเยอะแยะเลยครับพุ่งตรง อ่าประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว แอล เค ยี่สิบสี่ นิ่งแรงเร็วนะฮะต่อมาที่อันดับที่หนึ่งกันเลยครับตัวนี้เนี่ย คือพูดง่ายๆสามอันดับเนี้ยผมให้ตัวไหนก็ได้แซงกันได้หมดเลยอะนะไม่มีตัวไหนชนะกันขาดลอยนะครับอ่ะอันดับที่หนึ่งนะฮะ ดี อาร์ เอช คือพุ่งตรงไหมจริงๆผมชั่งใจมากเลยนะระหว่างสองปืนเนี้ย แอล เค ยี่สิบสี่ กับ ดี อาร์ เอช เนี่ย แต่ผมต้องให้ ดี อาร์ เอช ว่ะเพราะว่าอัตราการยิงสามนัดตาย ดี อาร์ เอช เขามากกว่านะครับจากที่ที่เล่นเนี่ยผมรู้สึกว่า ดี อาร์ เอช เนี่ยดู มันเหมือนกันเลยครับนิ่ง แล้วก็ความแม่นยำโอเคเห็นไหมความแม่นยำโอเคมากถ้าเป็นศัตรูระยะไกลงั้นนะยิงได้สบายเลยเนี่ยเห็นปะ สบายเลยครับแล้วก็กระสุนเปลี่ยนค่อนข้างเร็วนะครับ กระสุนยี่สิบห้านัดเหมือนจะหมดเร็วนะแต่ด้วยการที่เขาไม่ได้ลั่นเร็วขนาดนั้นครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาใช้กระสุนน้อยในการ กำจัดศัตรูเนี่ยสามนัดเขาก็ร่วงแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ย เนี่ย เหมือนจะน้อยนะครับยี่สิบห้านัดแต่แต่ยิงได้ตั้งเยอะเนี่ยถ้ายิงโดนอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยยิงได้ตั้งเยอะนะครับเนี่ยยิงได้อีกเนี่ยเนี่ยเห็นปะมันยิงได้เรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยแล้วมันนิ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เคลื่อนที่ครับโอเคพอๆกับอ่าเจ้าตัวนั่นเลยอ่า แอล เค ยี่สิบสี่ นะครับไม่ได้ช้าไม่ได้อะไรนะกลางๆนะครับออกค่อนข้างไวด้วยซ้ำสำหรับปืนที่มันเน้น damage นะเห็นปะ โอ้โหเพลินจัดนะฮะ เนี่ยเพลินเพลินโคตรอะนะเออเป็นกระสุนไวทุกอย่างดีหมดเลยมันคือดีไอ แอล เค เมื่อกี้เลย นะอย่างที่ผมบอกไปคุณสมบัติคล้ายๆกันนะครับเนี่ย อุ๊บ อื้อหือบุกได้แคมป์ได้ทุกอย่างครับโอเคมาสรุปกันดีกว่านะครับหมดไปแล้วห้าตัวเดี๋ยวผมอาจจะไปแถมข้างนอกนิดหน่อย เอฟ อาร์ วัน นะฮะสรุปเลยเล่นได้ประมาณสองระยะคือใกล้กับกลางนะครับคุมค่อนข้างยากประมาณนี้เล่นระยะใกล้กลางนะครับถามว่าเหมาะกับมือใหม่ไหมผมมองว่าไม่นะครับต่อมานะครับ คิว คิว ไนน์ เล่นได้แค่ระยะใกล้กลางเหมือนกันนะครับเหมาะกับมือใหม่ไหมก็ไม่อ่ะพูดงี้ดีกว่าไม่แต่ถามว่าถ้าคนเก่งๆเล่นเนี่ยมันก็โหดมากๆเลยนะฮะแต่ไม่เหมาะกับมือใหม่สักเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเป็นระยะไกลหรือคนที่ยังเข้าประชิดไม่เป็นไม่รู้ด่านอะไรเงี้ยเดินเก้อเก้อกังๆนะไม่รอดแน่สำหรับสองปืนนี้นะอ่ะอันดับที่สาม เอ็ม จี สี่สิบสอง เหมาะสำหรับมือใหม่ไหมเหมาะมากครับเพราะว่าเป็นปืนที่ไม่แต่ไม่ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องบุกเข้าไปก็ได้ถามว่าบุกได้ไหมได้ครับเล่นได้สบายเลยไม่ว่าจะบุกหรืออะไรเพราะมันเป็นปืน แอล เอ็ม จี ที่ค่อนข้างจะโอเค นะครับผมอาจจะแต่งไม่ต้องให้มันขนาดผมก็ได้อะไรอย่างงี้นะครับบางทีก็อาจจะไปเติมของแต่งที่มันนิ่งขึ้นนิดหน่อยถามว่าเหมาะกับมือใหม่มันก็เหมาะอยู่นะครับเล่นง่ายนะอันดับที่สองนะฮะกับอันดับที่หนึ่งเนี่ยผมรวบเหมือนกันเลยนะก็คือเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเล่นง่ายทุกอย่างดี perfect easy อื้อฮือ easy ในการเล่นมากนะฮะ easy playing มากเออประมาณนี้นะครับอ่ะผมอาจจะแถมนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับปืนนอก meta นะครับเกี่ยวกับลูกซองแล้วก็ snipe แต่เอาจริงๆไหมมันแทบไม่มีนอก meta เลยนะลูกซองกับ snipe เนี่ยแต่พูดให้แบบขำๆแล้วกันเนาะเอาจริงไหมนอก meta ที่ฮามากเนี่ยคือปืนนี้ <laughs> ปืนนี้นะปืนนอก meta ที่คนเห่อตอนแรกอ่ะมัน buff มาคนก็คิดว่ามันจะดีกว่าเจ้าตัว เค อาร์ เอ็ม เพราะ เค อาร์ เอ็ม โดน nerf ไอ้ปืนนี้ก็เลยแบบว่ามานะครับแต่ว่าก็มาก็ได้ไม่นานเพราะว่าสุดท้ายคนก็กลับไปเล่น เค อาร์ เอ็ม เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นปืนนอก meta ที่อ่ะก็เล่นได้นะครับ บี วาย สิบห้า ตัวนี้นะครับเอาไม่ได้โหลด skin บี วาย สิบห้า นะครับตัวนี้อืมโอเคผมเล่นไปแล้วนะครับดีดีเลยแต่ว่าถามว่าดีกว่า เค อาร์ เอ็ม ไหมก็ไม่นะครับประมาณนี้อากัสนะครับอากัสก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่เน้นเล็งยิงดีดีเลยแต่เล่นโคตรยากถ้าความยากระดับเต็มสิบผมให้ตัวนี้สิบเลยมันยากมากแต่ถามว่าดีไหมถ้าเล่นเป็นโคตรโกงเลยก็ว่าได้เลยนะฮะต่อมาเป็น sniper นะครับ sniper ที่นอก meta เนี่ยผมว่ามันไม่มีมันแล้วแต่คนเล่นเอาจริงไหม sniper นอก meta อะ เอ็น เอ ไม่มีของแต่งด้วย <laughs> ไปกดดูในแนะนำเอาเองแล้วกันนะ เอ็น เอ อ่ะเออซึ่งผมไม่เล่นมันแน่นอนอันนี้นอก meta เกินไปอ่ะ <laughs> โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะถ้าคลิปนี้ไม่ถูกใจใครหรือว่าใครมีปืนดีๆที่คิดว่าสู้กับปืน meta ได้นะฮะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ